อร่อยปะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
มีหลายรสด้วย บาสเตอร์บอสซันทำไมกินขนมหมดเร็วจังอะ บอสเตอร์บอสซันมานั่งเล่นบ้านพี่แบบเนี้ยแสดงว่าการบ้านเสร็จทั้งคู่เลยใช่ไหม
ก็
ฟริซซีฟริซซีพลัสนึบนึบนับนับนึบนึบนับนับ
สงสัยบอสเตอร์บอสตันมาได้เลย อ้าวบอสเตอร์
สวัสดีครับพี่ดีดีสวัสดีครับพี่ดีดี
อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา มานั่งเลยมานั่งเลย
ครับ ก็ พี่ดีดีทำอะไรอยู่อ่ะพี่ดีดีทำอะไรอยู่
อ๋อ วาดรูปเล่นอ่ะ
อ๋อ ขอดูหน่อย
พี่จะลอก
พี่ขอกินขนมได้ไหม
ได้กินเลยกินเลย
พี่ดีดีก็วาดรูปสวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหมเตอร์
อร่อยปะอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
มีหลายรสด้วย บาสเตอร์บอสซันทำไมกินขนมหมดเร็วจังอะ โอ้พี่
ก็มันอร่อย
จะเอาไปกินที่วันเปิดเทอมซะหน่อย เออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อกับบ้านหน้าโรงเรียนก็ได้
พี่ดีดีก็พูดถูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้
บอสเตอร์บอสตันการบ้านพี่จะเสร็จแล้วนะ แล้วบอสเตอร์บอสตันมานั่งเล่นบ้านพี่แบบเนี้ยแสดงว่าการบ้านเสร็จทั้งคู่เลยใช่ไหม
ก็ เกือบจะเสร็จแล้วแหละใช่ไหมบัตเตอร์ ใช่บอสตันก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ทำไมมีคิ้วแปลกๆอ่ะ เสร็จจริงใช่ไหม
จริงจริงจริง
ไหน ใครก็ได้เอาการบ้านมาให้พี่ดูสิ
บัตเตอร์ไปเอาการบ้านมาไหนสิ
อ่ะ ฮะโจทย์คือให้เขียนเรื่องเล่า แสนสนุกของฉัน ความยาวหนึ่งหน้ากระดาษ แต่เพิ่งเขียนไปได้แค่2บรรทัดเนี่ยนะ ไอ้อย่างนี้จะเอาไปส่งครูทันหรอ โอ้ยไม่ได้แล้วต้องรีบทำวันนี้ให้เสร็จเลยนะ ก่อนที่จะไปเล่นน่ะ ไม่งั้นส่งครูไม่ทันแน่เลย
ก็ไม่มีอะไรเขียนนี่ ใช่จะเขียนอะไรล่ะ มันจะคิดยังไงอ่ะ
ก็ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง ได้กินอาหารอะไรอร่อย เจอสัตว์ไหม สนุกไหม เที่ยวนานไหมอะไรแบบเนี้ยเขียนลงไปได้หมดเลย
อ๋อ
ไหนทั้งสองคนเล่าให้พี่ฟังสิไปไหนมาบ้างอะ
ไปสวนสยามมา
ไปทำอะไรที่สวนสยาม
ไปเข้าบ้านผีสิงมาแล้วก็ เล่นเครื่องเล่นมา
อ่ะแล้วสนุกไหม
สนุกมากเลย
โอเค งั้นเขียนสิ่งที่เล่าลงไปในนี้ ต่อไปบัตเตอร์เล่าให้พี่ฟังทีไปเที่ยวไหนมาและสนุกไหม
ยูโยแลนด์
โยโย่แลนด์มีอะไรให้ทำ
มีบ้านผีสิง แล้วก็มีรถซิ่ง ไปหาแล้วก็มี รถไฟเหาะ
อ่ะแล้วสนุกยังไง แบบว่าแบบมันตื่นเต้นแบบนี้
น่ากลัวไหมน่ากลัว
เข้าไปกันกี่คนเข้าไปกับใครบ้าง
เข้าไปสามคนกับแม่
อ๋อ
แล้วก็มีผี ฆาตกร ฆาตกรแจ็คสัน
ไอสันไอสัน
แจ็คสันเฮ้ยพี่ใจสัน ใจสัน
อันนั้นมันคือไมเคิลแจ็คสันไม่ใช่หรอ แล้วเวลาไปเล่นรถบัมอ่ะมีคนเล่นเยอะไหม
เยอะมาก แล้วก็ไปว่ายน้ำด้วยที่สวนน้ำมีสวนน้ำสนุกมากเลย
มีสไลเดอร์ไหม
มี
คนเยอะไหม
เยอะ
เนี่ยไปเที่ยวมาแล้วก็เขียนลงไปได้แล้วน่าจะเขียนลงไปได้แล้วนะ
เอา แล้วพี่เคยไปไหนบ้างเหรอ โอเคมาได้
พี่ก็ไปเที่ยวแบบว่า น้ำตกแล้วก็ไปทะเลอะไรแบบนี้
อย่างเงี้ยเหรอ ง่ายๆงั้นเรามาเขียนกันไหม
ได้เลยเขียนเลยเขียนเลยจะได้เสร็จไวๆ
ชอบกินขนมพิซซี่เอาเข้าไปกินด้วยที่สวนสนุก <laughs> อร่อยมาก
เรื่องเล่าก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะเขียนได้ครบหนึ่งหน้ากระดาษพอดีเลย
เสร็จแล้ว โอ๊ยก่อนจะเสร็จเย็นแล้วเนี่ยอดไปเล่นบอลกับเพื่อนเลย
ไม่เป็นไรก็ไม่ยอมแบ่งวันทำการบ้านหรอกถ้าทำก่อนหน้านี้ก็น่าจะได้ไปเล่นบอลกับเพื่อนนะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อขนมด้วยกันไหมที่โรงเรียนตอนไปโรงเรียน
โอเค
ได้เลย
เดี๋ยวเอาการบ้านเก็บ เก็บละเก็บ
ไปไปไป
ไป
เดี๋ยว
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
พรุ่งนี้ตอนเช้าอย่าลืมไปโรงเรียนด้วยกันนะ
ได้ได้ได้ไป
บ๊ายบายบาย
บัสเตอร์
สวัสดี พี่อย่าลืมนะวันนี้ต้องซื้อขนม
ได้อ่ะไปไปไป
ไปโรงเรียน พี่ดีดีนี่ไงพี่ซี
ไปไปไป เลยเลือกเลย
อันนี้ เอาอันนี้
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยเวลาเราจะทำการบ้านให้มาวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อน จะได้ไม่ผัดวันกับพันพรุ่งนะ จะได้มีเวลาเล่นกับเพื่อนๆด้วย
เข้าใจแล้วครับ
แล้ววันหลังก็ลองทำการบ้านเสร็จตั้งแต่วันแรกเลย จะได้มีเวลาเล่นเยอะๆ ไม่ต้องห่วงการบ้านที่ยังไม่เสร็จ
เร่งทำแบบนี้เหนื่อยสุดๆเลย ถ้ารู้อย่างนี้ค่อยทยอยทำดีกว่า
ใช่แล้วจ้ะ ไปโรงเรียนกัน เดี๋ยวสาย เพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Frit-C Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย
ฟริทซี ฟริทซีพลัสนึบนึบนับนับนึบนึบนับนับ